สวัสดีครับพบกับช่องตั้มกกอกนะครับ วันนี้มีของมาส่งนะครับ3ชิ้นนะครับ ไม่รู้เป็นอะไรนะครับ นุ่มๆน่าจะเป็นที่นอนนะครับ ส่งถึงพอลี่นะครับ76น่าจะเป็นที่นอนนะครับ ที่นอนปิกนิกหรือเปล่านะครับ ไม่รู้ไม่รู้
ถ่ายคลิปอยู่เหรอ
ดูการทำงานต่อนะครับ ทำครัวบ้าน พี่แอนนะครับ ช่างซุนกับช่างทัดกกอก หมอซุน เราจะทำการยิงเปนะครับ
โอ้อัดสามโอ้ยลงคลิปอยู่นี่
นี่ ซ้อน3นะครับพี่โซนั่งหน้า พี่โซนั่งหน้านะครับ
มาช้าเกินไปแล้ว
พี่โซนั่งหน้า อัด3ตำรวจจะจับหรือเปล่านี่
แบตหมดอีกแบตหมด
แบตหมดอีก
เดี๋ยว
ซ้อน3มาอีก หมวกกันน็อกไม่ใส่อีกพี่โซ
นู่นคุณตั้นนู่นมาอีกคัน
อันนี้ก็มาแล้วครับนี่ แก๊งหนึ่งแก๊งหนึ่งนะครับ พี่ซูนก็เป็นลิงอีกนะครับ เราจะยิงเป
ดูไม่ดี โป้งอย่านะ หยุดเลยนะ หยุดเลยนะ
ห้องดาวมาขึ้น
หืม
ห้องดาวมาขึ้น
พื้นเลยเหรอ
ขึ้นยิง
รัดยิงมันแน่ ช่างทัดจะยิงไปนะครับ
ยังยิงขา ยิงขา
สอยกิ่งออกนะครับ แต่งกิ่ง
เดี๋ยวหลังคารั่ว
ถ้าไม่ตัดกิ่งออกมันจะทำงานลำบากนะครับ ช่างซุนบอก แล้วก็ทำการยิงเปนะครับ เปเป็นเปสำเร็จรูปนะครับ
ครับ
ไปเอาค่าคอมมิชชั่นด้วยนะ
อ๋อ ผมได้ด้วยเหรอ
ได้ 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 ได้
โอ้
เอาไว้ ไว้ ตกอีกบัดนี้
ไม่ต้องรีบ
เดี๋ยว
ตกไม่มีใครรับนะ จะบอกให้
พี่ดอกรักมารับผมเลย
ช่างทับก็ไปรับค่าคอมมิชชั่นนะครับ วิ่งนะครับ วิ่งแล้วนะแม่ เร็วๆ
วิ่ง
เร็ว
วิ่ง
วิ่ง วิ่ง
เขาจะหน่อย
หกล้ม เดี๋ยวไม่รู้เรื่องรู้ราว
จะหน่อยเขาเซาให้ด้วยฮะ
ได้ค่าคอมมิชชั่น รีอา
รีอา 2 บาท
เด็กๆ
อันนี้ก็แก๊งหนึ่งนะครับ นี่นะ แก๊งผู้ใหญ่มาก่อน แก๊งเด็กมาทีหลัง สองแก๊ง
ใส่แมส ใส่แมสลูก เวลาเดินไป
นี่หัวหน้าแก๊งก็เจ๋ง หัวหน้าแก๊งนี่ แก๊งเด็กๆ นะครับ ไม่รู้มาจากเล่นที่ไหนนะครับ ขี่รถไปรถมาอยู่นี่แหละ แล้วเป็นแก๊งของมาดี้พีทนะครับ ตรงนั้นนะ มาจัดกิจกรรมที่ลานนะครับ น่าจะเป็นตอนเย็นนะครับ ช่างซุนก็ได้ทำการยิงเปนะครับช่างซุน หอนอยู่บ่ซุน กินบ่น้ำ ต่อมาอีก2 เมตร 50 ฮะ ไปเหยียบซึ่ง ไม้จันทานมันนั่นแล้ว เอาเลยยิงเลย ขออนุญาตลงคลิปนะครับ